สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่มากาลองฮะ
มากะลอง
อ่ะก็วันนี้เรามาที่ไหนกัน
Channel มาที่ Fairy Sweet Village
ของกินมาแล้ว
ใช่ ใช่
อีกแล้วเลยเนี่ยของกิน
แต่ว่า ของกินอีกแล้ว ของหวานอีกแล้วด้วย จะบอกว่าที่เนี่ยเนาะอยู่ที่พัทยาอยู่ตรงหาดจอมเทียน
ใช่ ครับ แน่นอน
เลยตรงมาเลย แต่ที่เนี่ยตอนเนี้ยก็ยังช่วงเดือนพฤศจิกายังเปิดไม่เต็มที่แต่ว่าเขาจะเปิดหยุดทุกวันพุธตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็น
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นเดือนธันวาเขาจะเปิดทุกวัน และมีโซนด้านหน้าใหม่อยู่ด้านหน้า
ใช่
เออ ดูดิ ฟุ้งฟิ้งมาก จะมีเป็นเมนูหวานๆน่ารักน่ารักเหมาะสำหรับเด็ก
เออ
อันนี้ชิมนมปัดก่อนนะ
เป็นไงบ้างขนมปัง
อืม นมนม หอมนมอันนี้อะไรอันนี้
เอออันนี้อะไรนะ
อันนี้อะไรนะสับปะรดไม่ใช่มะม่วงสับปะรด
สาวรส มะม่วงสาวรสใช่
โยเกิร์ต
ใช่
อืม
เป็นไง
อืม สมูทตี้ หวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะ แล้วก็มีไอ้เต้าหมี
แล้วก็มีเค้ก ก็มี
ชื่อไอ้เต้าหมีอ่ะ
<laughs> เป็นไงบ้าง
เต้าหมีช็อกโกแลตน่ะ
อ๋อ
ไงเป็นไงจิ้มหน้าไอ้เต้าเลยอืมอืมอืม
เป็นไงบ้าง
ช็อกโกแลตคือดี
ดีนะ
อืมดีมาก ดูดิ อืมคำเห็นหน้าไหมเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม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 อืม
เห็น เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับไปดูที่ถ่ายรูปมุมไหนที่แบบถ่ายแล้วน่ารัก
ใช่ เดี๋ยวจะไปขึ้นเนี้ย
อะไรนะ
มาหมุน
มะม่วง
มาหมุนนะอยากขึ้นมาหมุน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีระบายสี เดี๋ยวจะลองระบายสีดู
อ่าโอเควันนี้กิจกรรมเพียบเลยนะครับ
แน่นอนอะ
ไปกัน
ไป
ไปเลย
จะกระตุกไหม จริงเหรอ อันนี้คือคุกกี้คุกกี้ระบายสีเขาจะมีสีมาในนี้เห็นไหมสีสีเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
สีสีเนี่ยเราก็เอาน้ำแต้มแล้วก็ระบายกับคุกกี้ที่อยู่ข้างในมันจะเป็นน้ำกินได้นะคะ เออชุดชุดนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาจะแถมมีพู่กันมีสีแล้วก็มี มีตัวคุกกี้มาสองอัน แต่ตัวนี้ก็กินได้ กินได้หมดกินได้กินได้ทั้งหมด มาเลยระบายกันเลย อันนี้ต้องเป็นน้ำกินนะเพราะอันเนี้ยกินได้อันนี้ก็กินได้ สีนี้ก็กินได้สีนี้ก็กินได้สีนี้ก็ ช่วงชั่วโมงศิลปะ <laughs> ศิลปะเลอะเทอะไปหมด แตะแตะไปแล้วก็ระบายระบายไปเข้าช่อง
ครับดูผลงาน
เสร็จแล้วกับผลงานของเราในวันนี้ในคาบเรียนวันนี้
ขอดูหน่อย
ชิง
โอ้ไหน
ไปกินกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Madam Yum
แม่ช้อนป้อนยำ
แม่ชอบอันนี้เมนูที่เราสั่งก็ มีหลายเมนู จะจะว่าหลายได้ไหมหลายหลายเท่า
ไม่หลายอ่ะไม่หลาย
หลายเท่าที่เรากินหมด
เมื่อกี้ก็ไปจัดของหวานมาแล้วเอง
ใช่ทีนี้มาจัดของแซ่บต่อนะ
โหดูดูร้านยำสวยมากดูดิดูดิ
เป็นเป็นร้านยำที่ดูเผินๆเหมือนร้านไอศกรีม
เออ
ออกแบบฟุ้งฟิ้งนิดนึงอ่า
ถุงฟิงอ่ะ
นะครับ
ร้านยำตรงนี้จะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็น จะเปิดทุกวัน
ใช่
จะอยู่เส้นพัทยาใต้ ก็จะเป็นตึกอาคารพาณิชย์ เข้ามาข้างนอกอาจจะดูแบบ
ใช่
เอ๊ะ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 แต่พอเข้ามาข้างในนี่ดู feel คนละ feel เลยเป็นไง
ถูกต้อง
อืม บรรยากาศ มีเขามีทั้งกาแฟ มีขนมหวาน มีน้ำ มียำ เออ มีไอศครีมด้วย แล้วกาแฟอ่ะเขามีให้เลือกหลายแบบมาก อาหารเราก็มาแล้วนะคะ ดู อันนี้ คอหมูย่างทอดนะจ๊ะ จิ้ม อืม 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 กรอบมาก น้ำจิ้มคือดี แล้วเรามาชิมอันนี้ อันนี้หอยนางรม ยำหอยนางรม อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ใส่บัวเหรอ ใส่บัว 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 อืม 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 สด ปลาร้าดี อืม อีกสักคำ เผ็ดมาก ปลาร้านัวมาก ดูกุ้ง ดูขนาดตัวกุ้งซะก่อน เป็นไง อืม ชิม อืม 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 กุ้งสดมาก อืม ตัวใหญ่ กรอบกรึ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 บ อืม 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็คอมเมนต์มาว่าจะให้เราไปเที่ยวที่ไหนกะลองที่ไหน หรือว่ามีที่แนะนำหรือติชมอะไรก็ใต้คลิปเลยค่ะ คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย